สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้านขายหญ้าแฝกนะครับ ผมจะมาบอกเคล็ดลับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่แนะนำก็จะเป็นแช่น้ำอยู่ในกระมังนะครับ แต่ว่าอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ คือ ถ้าเราไม่มีกระมังนะครับ แล้วก็ เพื่อกระสอบปุ๋ยนะครับ ผมใส่หญ้าแล้วก็ราดน้ำไปเลยนะครับ ราดให้ชุ่มๆนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับราดน้ำในกระสอบก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ในร่มนะครับ สัก3 วันนะครับ ผมเริ่ม หญ้าแฝกก็จะเริ่มมีรากงอกนะครับ แตกหน่อ รากงอกขึ้นมานะครับ เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เราแบ่งเบาความเหนื่อยที่เราจะไปใส่อยู่ในกระมังนะครับ ผม ใส่กระสอบ นะครับ ราดน้ำชุ่มๆนะครับ ผมราดแค่ครั้งเดียวนะครับให้ชุ่มๆนะครับ ผม เดี๋ยว ราดทุกวันเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเน่านะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกระสอบมีความร้อนนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ